ร,ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับเป็นเตาปิ้งย่างไร้กวันใช้ถ่านขนาด200ลนะิตรนด้านในจะมีที่ปิ้งได้เยอะเลยครับจะปิ้งปลาเผาปิ้งอะไรก็ได้นะครับที่มีมันเยอะๆก็ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่าด้านในเราจะมีแยกถ่านวางไว้2ข้างนะครับ ตัวที่ปิ้งอยู่ตรงกลางและมีที่ปิ้งอยู่2อชั้นนะครับตัวนี้ทําความสะอาดได้ยกมาล้างได้นะครับส่วนน้ํามันก็ลงด้านล่างนะครับหาภาชนะรองนะครับตัวนี้ไร้กวนคนปิ้งก็ปลอดภัยคนอยู่ใกล้เคียงก็ไม่อันตรายนะครับแล้วก็ไม่มีเรื่องร้องเรียนแล้วก็ไม่ต้องมาทะเลาะก,กันเรื่องควันไปโดนเขานะครับ ก็ชมคลิปดูนะครับรายละเอียดเนี่ยอยู่ในคลิปเลยนะครับสำหรับลูกค้าสนใจก็โทรสั่งเข้ามาที่ร้านตลาดถ่ายแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ตัวนี้นะครับรับรองประหยัดถ่านนะให้ความร้อนประหยัดถ่านความร้อนสูงด้วยนะครับเชิญชมคลิปนะครับ สนใจก็โทรทาง Facebook ทางไลน์ทาง Youtube หรือเบอร์ข้างล่างนี้นะฮะติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับเชิญชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเป็นเตาถ่านอบปิ้งย่างไร้กวนนะครับด้วยขนาดถังน้ำหวานนะถังน้ำหวานขนาด200ลิตรนะครับด้านในก็จะมีที่ปิ้ง2ชั้นนะครับคุณลูกค้า มีที่ปิ้งสองชั้นนะครับมีชั้นบนนะแล้วก็ชั้นล่างนะสามารถถอดไปทําความสะอาดได้นะครับนะครับถังน้ําหวานจะสะอาดมากด้านในนะครับส่วนด้านข้างจะมีตะแกรงอ่าตะตะร่าเหมือนตะแกรงนะครับทําสําหรับใส่ถ่านสองข้างนะครับทําใส่ถ่านสองข้างขนาดใหญ่เลยนะครับเหตุที่ไม่มีควันก็เพราะว่าเวลาเราปิ้งอาหารเนี่ยเราปิ้งตรงกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอหมูย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเป็ดไก่พอ yeah. น้ำมันมันลงไปเนี่ยน้ำมันเขาไม่ลงมาโดนฐานฐานที่ไว้ข้างๆสองข้างน้ำมันก็จะลงไปด้านล่างนะครับส่วนด้านล่างเราก็จะมีช่องน้ำมันนะครับน้ำมันจะลงมาด้านล่างนี่นะครับนี่ครับจะมีช่องไว้แฝนกระป๋องตรงนี้เลยนะครับแฝนกระป๋องรับน้ํามันนะครับพอน้ํามันไม่โดนฐานเนี่ยควันก็ไม่มีเวลาเราปิ้งเราก็ปิดอย่างนี้ครับ ปิดลงมาเนี่ยความร้อนเนี่ยมันก็จะอยู่ในนั้นนะครับก็ทําให้ประหยัดฐานนะครับประหยัดถานแล้วก็ไม่มีควันนะครับแล้วก็จะไม่มีควันที่ไปรบกวนคนข้างๆนะครับซึ่งการปิ้ง่พวกอย่างอย่างพวกอา,อาหารที่มีมันเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปอยู่ตลาดนัดหรือไป บ้านข้างบ้านข้างเรือนเคียงกันเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องควันนะควันก็จะไปรบกวนเขาหรือแม้แต่ทั้งคนปิ้งเองเนี่ยปิ้งนานๆแล้วนะครับคุณก็จะมีปัญหาเล่าเรื่องระบบหายใจได้เพราะฉะนั้นเราหันมาใช้เตาไร้มลพิษตัวนี้ดีกว่านะครับประโยชน์สูงด้วยนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาปิ้งเราเคยปิ้งแบบโอเพนกว้างๆคือไม่มี ตัวปิดเนี่ยเวลาเราปิ้งตัวเนี้ยความร้อนมันก็สูญเสียไปหมดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึง่งเรา,าพวกอากาศฝุ่นอะไรเนี่ยก็จะมาเกาะอ,อาหารเราได้น,นี้เราปิดครอบเลยนะครับเราไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรเลยนะครับพอถึงเวลาเราเปิดดูก็จะเหลืองอะลามสุกพร้อมกันนะครับก็ตัวนี้จะมีขานะครับสังเกตมีขา เวลาขาถอดออกได้นะครับนี่คือตัวที่เราถอดขาเวลาที่เราจะขนส่งให้ลูกค้าหรือสำหรับลูกค้าที่จะต้องไปขายตามเคลื่อนที่บ่อยๆเราก็ถอดขามาไว้ด้านในนี่ได้เลยนะครับส่วนด้านข้างนี่ครับคุณลูกค้าไอตัวนี้มีประโยชน์คือว่าเวลา เราปิ้งแล้วนะต้องการไฟแรงนะครับก็ให้เปิดข้างๆออกสังคับสองข้างเลยอากาศด้านอากาศเข้าไปก็จะช่วยให้อุณหภูมิให้เกร่งให้ความร้อนขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เราไม่ได้ไม่ต้องการไฟแรงเราก็ปิดตรงนี้ไปสองข้าง ก็ใช้ได้เลยนะครับก็สามารถเคลียร์ฐานออกตรงด้านนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับสนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดถทยแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับงานนี้งานละเอียดนะครับสังเกตนะครับแม้กระทั่งการทําบานพับไปเนี่ยก็ใช้โซ่นะครับซึ่งมันจะทนกับบานพับมากเลยนะครับวัสดุต่างเนี่ยใช้น็อตเชื่อมกันอย่าง ด้วยฝีมือลงตัวเลยนะครับคุณลูกค้าครับสนใจโทรเข้ามาร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ